ทุกคนคะเดี๋ยวคลิปนี้พี่แก้วจะพาทุกคนไปเก็บผักก้านจองกันนะคะ มันจะอยู่ตรงบริเวณที่พี่หานมาหาปลาบ่อยๆนี่แหละค่ะ
คะ ไปค่ะ
เดี๋ยวเราไปเก็บผักมาทำกับข้าวกันนะถึงก็เจอเลย
มาคะ
ตรงนี้มีแต่ต้นอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวแก้วตายนี่ก่อน ร้านบันเดก่อน เอาไปเกลือน ถูกไหมอ๊อฟเนี่ยรักไว้ก่อน นี่นะ กัน
หนวดตูมกันเนอะ
เกือบไป
น่าไหวได้ตรงนี้เป้หน่อยเด้อตรงนู้นมันมันอันเอียดเคลียร์เลยเหรอ
มันอนุเคลียร์เลย เคลียร์เลยเราจบสวยๆ
นี่มีรูปลาไหลด้วยทุกคนพี่อันวะพี่แก้วไม่ใช่เลยเป็นที่เหรอพี่อันวะรูปลาไหลนะ
เดี๋ยวเอา
ตรงนี้ก็มีอยู่ใช้ได้เลยค่ะ พี่หานกับพี่เกียวก็เด็ดมาทั้งที่มีดอกเยอะแล้วก็ดอกตูมๆนะคะแต่ที่อร่อยสุดก็ตรงยอดแบบนี้นี่แหละค่ะ
คะ
ทุกคนใบอ่อนๆม้วนๆแบบนี้แหละค่ะทำกับข้าวอร่อยเก็บมาเยอะนะคะ
ยอด นี่
เดี๋ยวพี่เกียวจะนั่งคัดเอาแต่ดอกตูมๆแล้วก็ดอกอ่อนๆไว้ค่ะ ส่วนดอกที่มันแก่เกินไปก็จะทิ้งไปเนาะตอนเก็บนี่ก็ไม่คิดไงคะทุกคนแล้วก็ได้เยอะเลยนะ
คัด
มีแต่ตูมๆสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วก็ไปทำกับข้าวกินกันนะคะ
สักลูกแหละมือ
ได้มาแล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดค่ะนี่ละค่ะอ่อนๆแบบนี้อร่อยจะแกงส้มหมูย่างกับผักก้านจองหมูก็ย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็พร้อมแล้วค่ะอยากจะบอกว่าผักก้านจองนี่เอามาแกงส้มอร่อยมากทุกคนต้องลองนะคะวันนี้พี่แก้วไม่ได้ตำเครื่องเองนะคะทุกคนก็จะซื้อเครื่องมาค่ะแล้วก็จะผสมกับกะปิเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปปรุงแกงกันเลยไม่ต้องใส่น้ำให้เยอะเกินนะคะเดี๋ยวพอเราใส่ผักน้ำจากผักก็จะออกมาอีกค่ะก็จะปรุงรสเพิ่มด้วยเกลือแล้วก็ผงปรุงรสตัวเวลาแกงพี่แก้วจะไม่ค่อยชอบปรุงด้วยน้ำปลานะคะจะใส่แค่เกลือเลยก็จะเพิ่มน้ำตาลทรายลงไปอีกนิดหน่อยแกงส้มแบบนี้เราก็จะแกงให้ครบรสนะคะอมเปรี้ยวอมหวานเผ็ดเค็มให้มันครบทุกรสจะอร่อยแล้วก็จะใช้ความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกไปก่อนสักหนึ่งกระบวยแล้วเดี๋ยวชิมรสดูถ้าไม่ถึงความเปรี้ยวก็ค่อยเติมเอาใหม่นะคะท้ายด้วยผักก้านจองของเราเลยผักเนี้ยเปื่อยง่ายนะทุกคนไม่ต้องตั้งไฟนานก็ได้แต่แกงแล้วมันจะเข้าส้มมากๆเลยค่ะก็คือเข้าน้ำแกงได้ดีเหมาะกับแกงส้มมากๆเลยค่ะทุกคนนี่พี่แก้วก็เพิ่มน้ำมะขามเปียกไปอีกหนึ่งกระบวยนะแล้วก็ชิมรสค่ะไม่ถึงอะไรก็ค่อยเพิ่มเอาใหม่ทีหลังได้
ค่ะ วันนี้จะ ผักคะ เดี๋ยว และ ส่วน และ ค่ะ เอา ค่ะ ใส่ ปิด ค่ะ ค่ะ นะคะ ตั้ง
ไฟพอผักสุกก็ยกลงจากเตาแล้วก็ไปเติมน้ำมะนาวกันอีกนิดหน่อยความเปรี้ยวมันจะได้เข้มข้นขึ้นค่ะทุกคนแล้วก็ชิมรสเอาตามชอบเลยนะทำกับข้าวรสชาติใครก็รสชาติมันเลยค่ะทุกคนเนี่ยจะชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วแกงส้มก็ต้องมีไข่เจียวค่ะวันนี้จะเจียวไข่ชะอมนะคะคนที่ไม่กินสตอนะคะแต่ว่าชะอมเนี่ยกินได้แล้วก็ชอบกินด้วยค่ะยิ่งเอามาทำไข่ชะอมนี้ทุกคนโอ้ยฟินเลยพี่แก้วมีกระทะหลุมแบบนี้พอเอามาเจียวไข่มันก็จะทำให้ไข่ของเราดูน่ากินยิ่งขึ้นค่ะค่ะมื้อเที่ยงง่ายๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
ค่ะ กันนะ มี เป็น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินปลาก่อนนะครับ อืม อร่อย มันจะข้าวข้าวน้ำแกงข้าวต้ม อร่อย คุ้มค่ากับน้าเราคนนี้ <laughs> อร่อยมาก
ค่ะพี่แก้วลาดลงไหม เอาแรกไข่เจียวทำไมไม่เอาอ่ะหยิบไปเลยอันหนึ่ง
เอาเลย อืม อืม ผมอยากต้องนำแกงมาก
ผักกาดจองนี่มันเข้าน้ำแกงจริงๆค่ะทุกคนอร่อยมากๆเลยนะภาคอื่นเอาผักชนิดนี้ไปทำเมนูอะไรกันบ้างคะเม้นบอกพี่แก้วหน่อยนะส่วนภาคใต้ก็ต้องแกงส้มนี่แหละค่ะ
นะ นะ
ๆอ๋อ
อืม
อร่อยมาก สุดยอด อร่อยมาก น้ำแกงแห้งตื้อ
ถ้าตอนแกไม่กินหมอ